สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาชวนเด็กๆทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ ซึ่งกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะที่เราจะทำกันในวันนี้ก็คือ การเคลื่อนไหวพร้อมอุปกรณ์ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเคลื่อนไหวพร้อมอุปกรณ์กันนะคะ คุณครูก้อยจะชวนเด็กๆมาเคลื่อนไหวพื้นฐานตามจังหวะช้าและเร็วกันก่อน โดยที่ถ้าเด็กๆได้ยินเสียง จังหวะที่ช้าให้เด็กๆเคลื่อนไหวแบบช้าๆแต่ถ้าเด็กได้ยินเสียงจังหวะที่เร็ว ให้เด็กเคลื่อนไหวแบบเร็วๆ และถ้าเสียงจังหวะหยุดให้เด็กหยุดยืนตรงเฉยๆแบบนี้เลย เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเคลื่อนไหวตามจังหวะช้าเร็วกันเลยค่ะ เพลงหยุดแล้วค่ะ เพลงหยุดแล้วค่ะเด็กขาตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวตามจังหวะช้าและเร็วกันแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวพร้อมอุปกรณ์กันเลยค่ะ เด็กๆค่ะวันนี้เราก็จะมาเคลื่อนไหวพร้อมอุปกรณ์อันนี้เลยค่ะ หมวกนั่นเองค่ะ โดยที่นะคะให้เด็กนะคะ ถือหมวกแล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ประกอบเพลง แต่ถ้าเมื่อไรที่เสียงเพลงหยุดนะคะ ให้เด็กนะฟังคำสั่งของคุณครูก้อยดีๆ ว่าคุณครูก้อยจะให้เด็กๆทำอะไร เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเคลื่อนไหวกันเลยค่ะ
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม
อ่าเพลงหยุดแล้วค่ะเด็กๆค่ะให้เด็กนะคะ ถือหมวกแล้วก็ชูขึ้นไปด้านบนค่ะ เอียงไปทางซ้าย เอียงไปทางขวา แล้วก็เอียงไปข้างหน้า อ่า แบบนี้เลยค่ะ
อาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มายามเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ พระอาทิตย์ยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้มพระอาทิตย์ยิ้มโผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย
อ่าคราวนี้นะคะให้เด็กนะ ทำถือหมวกแบบนี้เลยค่ะแล้วก็โบกไปโบกมามือเดียวแบบนี้นะคะ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็เปลี่ยนมือค่ะคราวนี้โบกมาข้างล่างนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบนี้เลยค่ะ
เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มายามเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ พระอาทิตย์ยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้มพระอาทิตย์ยิ้ม
วันนี้นะคะเด็กๆค่ะเราก็ได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะพร้อมอุปกรณ์กันไปแล้วเด็กๆเหนื่อยไหมเอ่ยเดี๋ยวคุณครูก้อยนะคะจะชวนเด็กๆมาผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันก่อนค่ะให้เด็กๆนะคะยืดแขนออกมาสองข้างแบบนี้อ่ะบีบบีบบีบนวดนวดนวดทุบทุบทุบแล้วก็ซับซับซับอ่ามือตรงนี้จังเลยค่ะบีบบีบบีบนวดนวดนวดทุบทุบทุบแล้วก็ซับซับซับอ่าที่หัวเข่าค่ะตรงนี้ด้วยนะตรงบริเวณต้นขานะคะบีบบีบบีบนวดนวดนวดทุบทุบทุบแล้วก็ซับซับซับอ่าคุณครูก้อยนะคะสบายตัวมากขึ้นแล้วเด็กๆหายเหนื่อยแล้วก็หายเมื่อยหรือยังคะวันนี้สนุกใช่ไหมเอ่ยวันนี้นะคะคุณครูก้อยก็ขอจบกิจกรรมลงเพียงเท่านี้ค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ